เย็นจังเลย สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า Traveler Backpack นะครับ เสียงผมเป็นไง หล่อป่ะหล่อป่ะ <laughs> มีทำเสียง boxing ไปทำไมวะเนี่ย วันนี้เราอยู่ใน mod อ่าปะเก่านะครับ กระเป๋านั่นแหละ เป็นกระเป๋าอเนกประสงค์ที่มีสรรพคุณหลายอย่าง พูดเป็นยาเลย แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อเนี่ย ขอสักคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจไม่ได้ได้เงินหรอก แต่ก็ได้กำลังใจไง กำลังใจจากใครเนาะ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มตั้งค่าก่อนนะครับ เข้าไปที่ Option Control Key อ่าแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดมันจะมี Traveler Backpack เห็นไหมอ่าเดิมๆมันจะเป็น B Z แล้วก็ N ให้คุณเปลี่ยนเป็นปุ่มที่คุณถนัดละกันผมจะใช้เป็นเมาส์ข้าง ส่วนในปุ่ม Z นี่มันจะยังใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า mod มันน่าจะยังอัปเดตไม่ถึงขั้น แต่ว่า mod เวอร์ชันเก่าๆมันใช้ได้นะ แต่มันก็ไม่ใช่ปุ่มที่สำคัญอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไร วิธี craft ก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่คุณมีของตามผมตามนี้เนี่ย คุณก็สามารถ craft ตามผมได้เลย อ่าวางกระจกเป็นรูปตัว H อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา iron มาอ่ะ ได้เป็นโหลใส่น้ำสองอัน ที่นอนเนี่ยต้องมีขนแกะสีขาวหนึ่งแล้วก็สีที่คุณอยากได้อีกสองนะครับ แล้วก็ craft กล่องมาหนึ่งใบ อ่า ต่อไปก็เรียงเลยครับ แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า เราก็จะได้เป็นกระเป๋ามาแล้วนะครับผม ในส่วนของ skin อื่นๆของกระเป๋าเนี่ยคุณก็จะสามารถที่จะอัปเกรดมันได้ในอนาคตนะครับ ผมแนะนำให้ลงเป็น mod เออ เจ ไอ ไว้ดูวิธี craft นะครับผม เพราะถ้าให้มาบอกทั้งหมดก็คงไม่ไหวเหมือนกัน และถ้าสมมติว่าคุณไม่ถูกใจ skin ที่คุณ craft ไปแล้วคุณสามารถถอดมันออกได้ครับ ด้วยการเอามา craft กับกรรไกรครับ ปึ๊บมันก็จะเป็นการล้าง skin ออกนั่นเอง วิธีการสะพายกระเป๋านะครับก็แค่กดคลิกขวาแล้วก็กดตรงปุ่มนี้นะครับ อ่ะกดปึ๊บมันก็จะเป็นการใส่กระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลาเราจะเปิดกระเป๋าเนี่ยเราก็กดปุ่มที่เราตั้งค่าไว้นะครับผม ผมปรับเป็นปุ่มเมาส์สี่ จะเห็นได้ว่ามีช่องเก็บของมาเพิ่มให้เราใช้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับกระเป๋าตัวนี้ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะใส่อุปกรณ์ห้อยไว้ตรงกระเป๋าได้ด้วยเนี่ย เห็นไหม โคตรเท่ ในกระเป๋าเนี่ยมันก็จะมีโต๊ะค้าภายในตัวด้วยนะครับผมก็คือช่องเก้าช่องที่อยู่มุมนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีปุ่มเอาไว้จัดเรียงของอยู่ข้างบนนี้นะครับผม เอาไว้จัดเรียงของแล้วก็เอาของจากกระเป๋าเข้าตัว ของจากตัวเข้ากระเป๋าแบบนี้ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะเก็บน้ำเก็บลาวาเก็บนมได้นะครับผม เก็บได้ฝั่งละสี่ถัง แต่ถ้าคุณไม่ต้องการมันแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเคลียร์มันออกได้นะครับผม ด้วยการกดชิปแล้วก็คลิกไปหนึ่งที มันก็จะหายไปอย่างนี้ โดยเราสามารถคราฟสายยางขึ้นมาใช้แทนถังน้ำได้นะครับผม ด้วยการคราฟแบบนี้ อ่ะ เราก็จะได้สายยางมาแบบนี้ วิธีใช้คือกดคลิกขวาไปหนึ่งทีนะครับผม โหลที่เรากำลังเลือกอยู่มันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วถ้าเราต้องการที่จะใช้อีกโหลหนึ่งนะครับ เราแค่กดปุ่มที่เราตั้งค่าไว้ครับ ผมตั้งไว้ที่เมาส์ห้าเนาะ ส่วนวิธีใช้ก็คือเดินไปกดคลิกขวาครับ เท่านี้เราก็จะเก็บน้ำเข้ากระเป๋าเราเรียบร้อยละ กับลาวาเองก็เช่นกันนะครับผม และก็เรายังสามารถที่จะเอาสายยางไปดูดนมวัวได้เลยนะครับผม อ่ะ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชอบนะครับ ก็คือการกด shift วางแล้วก็ปูที่นอนครับ อ่ะ กดปูแบบนี้ แล้วเราก็ นอนแม่งเลย เราสามารถที่จะกด shift แล้วก็คลิกขวาเพื่อสะพายกระเป๋าได้เลยนะครับผม เอาเลยครับ ต่อไปผมจะพาไปดูความสามารถของกระเป๋าแต่ละอย่างคร่าวๆนะครับผม คงเอามาให้ดูทั้งหมดไม่ได้เพราะว่า ขี้เกียจ วิธีที่เราจะสามารถกดดูความสามารถเนี่ยคือกด shift ครับ แล้วก็ชี้ไปที่กระเป๋า อ่า อย่างกระเป๋าเนี่ยก็จะบวกสี่ armor จะเห็นได้ว่าผมไม่มีเกราะเพิ่มขึ้นเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ติ๊กความสามารถของกระเป๋านั่นเอง ก็คือเราต้องเปิดมันก่อน โดยการติ๊กเข้าไปที่ตรงนี้ อ่า เห็นไหม เราก็จะมีค่าเกราะเพิ่มขึ้นมาละสี่หน่วย ความสามารถของกระเป๋าปลาหมึกก็คือการหายใจใต้น้ำแล้วก็มี Night Vision แต่ว่า buff จะมีแค่เฉพาะตอนที่เราอยู่ในน้ำเท่านั้นนะครับผม กระเป๋าแมวนะครับ เมื่อเราอยู่ใกล้ monster เราจะได้ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ กระเป๋าแมงมุมสามารถใช้ในการปีนป่ายได้ กระเป๋าวัวนะครับจะล้าง buff ที่เรามีแล้วก็จะติด cooldown ประมาณเกือบสิบนาที กระเป๋า magma slime สามารถทนความร้อนได้ กระเป๋า lapis ทำให้เรามีโอกาสได้ เอ็กซ์ พี มากขึ้นเป็นเท่าตัว กระเป๋า creeper นะครับ เมื่อเราใกล้ตายเราก็จะระเบิดออกมา แล้วก็จะมีหัวใจได้ buff แล้วหลังจากนี้ก็จะติด cooldown นะครับ กระเป๋า redstone สามารถส่งกระแสไฟได้ เหมือนบล็อก redstone ปกติ แค่นี้แหละ กระเป๋าหนังสือสามารถใช้ในการ enchant ได้ถึงเวลสามสิบ โดยใช้สามใบ แต่เชื่อผมเถอะ มันก็เปลือง เปลือง bookshelf พอๆกันแหละ เอาเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด sub ให้หน่อยนะครับ ผมขอบพระทัย thank you สำหรับ mod หน้าจะเป็น mod อะไรอย่าลืมติดตามชมนะครับผม ไว้เจอกันครับ บ๊ายบายจ้ะ